นี่ครับเบิ่งลักษณะกอเหยี่ยของพ่อน้อยครับผม ยังอยู่ดีครับพ่อครับรุ่นหลังนี้ครับผม โอ้ยน้ำไหลแห้งครับยังไปหาปลาคอดินตามหน่อย มาลุ้นกันครับผม
สวัสดีครับพี่น้องผมพ่อน้อยซอยเดิมวันออกมายามเบ็ดครับเสื้อเบ็ดไว้10 กว่าหลังครับเหยื่อปลาดุกครับ ลองไปเบื้องหลังแรกก่อนครับพี่น้องเด้อครับมาลุ้นนำกันเด้อครับ
หวังผลเลยครับพี่น้องครับผมเหยื่อปลาดุกครับ
ร้อนเหมือน
โอ้ย
ร้อนจะซื้อได้จริง
แม่นบอกครับพ่อ
นี่ เบิ่งให้มันฮอดก่อน
ครับเสียงน้ำอยู่ฝายน้ำล้นครับผม นี่ก็สะดุ้งครับ อู้ร้อนนี่หลีครับพ่อครับ อู้
กินแต่เนื้อ ลักษณะปลาละถืออยู่ได้ลูก
แม่นบอกครับพ่อบูอีแม่นครับเพราะว่า
ผักบุ้งจนปีน คืออยู่คือเมื่อวานผักบุ้งก็ลอยเยอะตรงโอ้มันคือปีนแสดงว่าปลาละถืออยู่นี่มันละลูก
จะเสียดายเนาะครับเนาะ
ว่าจากเราแม่นปลาเพื่อละครับมากินปลาพี่น้องไปรุ่นหลังใหม่เด้อครับ อันนี้มีร่อนครับหลัง
นี่ครับเบิ่งลักษณะกอเหยี่ยของพ่อน้อยครับผม
ก็สันหลังครับ ปลาดุกน้อยครับ
ครับ
แต่ให้มันลอยแล้วเดี๋ยวนะนี่แหละ
ใส่ลอยครับผม
แต่ว่าหลังนั้น หลุดห้อยกินอยู่ เยอะเอาดีๆมีให้มันห้อย ไปรุ่นหลังใหม่ลูก ไปพี่น้อง ไปรุ่นหลังใหม่เด้อครับลูกเคยว่าจะเห็นมองอันหนูอันโมงหาดเมื่อวานนี่ครับพี่น้องก็เลย เบิ่งสะดอกครับนี่ดิมุนปุยเบิ่งมันฟันปันเสือขาวมันฟัน แต่ว่าหลังนึง
แต่เสียดาย
หลังนึงเปิดมาอัน เสือห้างเดียวไว้เป็นแหนพละมากระลิงเฮาห้อยยักย่างดีผัดขึ้นมีได้หนูสนเนาะ
อู้จังสี่บ่แม่นนั่นแล้วพ่อนี่ต้องว่านี่
แต่ว่ามันก็ มันน่าจะหาดไปนะลูกเพราะมันรอดมันหาดไม่เกิน
ห้วย
แต่อย่างหลังนึงอยู่หันแต่มีที่ท่านได้เบิ่งอยู่มัน
หนูมันปลดบ่วงได้อยู่ติครับพ่อ
จักแล้ว <laughs> พ่อก็มีจักทีเดียว
<laughs>
แต่มีรู้สาเหตุทีเดียวว่ามันถึงได้ยี่สิบเลย
โอ้ยเนาะ แต่เสียดายนะครับ
หลังนี้มีศูนย์ เบื้องหลังกันเด้อห้ามมาลักที่หลังนี้มัน
พาครับ
ใช่ไหม เนี่ยหลอนอ๋อคือบ่จริง โอ้ย นี่ คนนี้ได้ปลาดุกบ่ตายง่ายได้ลูก
นี่ครับยามมาฮอดรีสอร์ทหลังแรกครับผม ลุ้นกันไปยาวๆครับผมมื้อนี้
หลังนี้เนี่ย
พุ่นนะครับตียามไปเรื่อยๆอ้อมพุ่นนะครับไปทางพุ่นแล้วครับ เบ็ดเหยื่อปลาดุกครับผมกับพ่อน้อยซอยเดิมครับ อันนี้ก็ร่อนบ่ครับพ่อครับ
มันเล่น ปลาน้อยมาซาบมันเลย
อ๋อ
มีร่อนแต่ว่ามันตาย
ครับ
มากัดคอมัน นะหอยตรงโตนเอ็ดเหยื่อล้อเหมือนกัน
<laughs>
คือต่ำๆไม่ลองมันก็น่าเหยื่อตาย หาได้ปลามากิน อึ๊บ อย่างนี้ได้เนาะ ไม่กินเหยื่อตาย
สถานการณ์น้ำเป็นไงครับพ่อครับ
มีทันได้ลงเลยได้ลูก น้ำยูนเมื่อวานพ่อมาเซอร์เบ็ดแต่ตอนนี้แล้วระดับน้ำ
โอ้ นั่นได้เบ็ดครับพ่อครับ
มันคือมีสีงู มีชื่อกันน่าเลย คันชื่อนี่หัว ลำไม่ไผ่ไฟหัวแล้ว ลงไปเบิ่งบนเงื่อมันร้อนที่นี่ร้อน
ยังอยู่ดีครับพ่อครับ
ยังทันได้ตายเหงื่อ
โอ้ย
เสิร์ชไว้ลำพะยังน้ำครับพี่น้องแต่ว่าน้ำ หลายครับตรงนี้ น้ำเครื่องฝั่งครับ หลังนึงอยู่พูดละลูกปะขึ้นไปพูดละปะ
ครับ รุ่นหลังนี้ครับผม โอ้ยน้ำไหลแห้งครับครับ
เบิ่งคือแห้งก็เมื่อวานเนาะลูกเบิ่งตรงนี้
ใช่แล้วครับพ่อหลังนี้ยุ่งเลยแล้วครับ
นี่ เดี๋ยวลงไปคือคัดมีสีคัดมาซื้อนี่ห้วย นวกแล้ว ลงเบิ่งกันเด้อเนี่ยร้อนไม่มีร้อน ความหวังสิ้นสุดท้ายครับพี่น้องบาทนี้
<laughs>
ยามโต่งครับ
ก็หวังตอนสุดท้ายครับผม ยามโต่งปลาครับ อยู่ท้ายหนอง สองห้องแล้วครับ อยู่ต้น โอ้แม่นอยู่ต้นหนองสองห้องอยู่ท้ายหนองกุดกว้าง ระวังมือนะครับพ่อครับ
ยามเบ็ดก็ไม่ได้
ตลอยตลอยดีครับขนาดนี้ครับดินท่ามครับ
หอยเบ็ด
มาครับ ฝนตกกับลิ้นปล่อยๆครับตอนนี้ครับผม
เป็นมาเลยเนาะ
บรรยากาศเย็นสบาย
มีปลามีกุ้งลงบ่เนาะพี่น้องมัน
อู้น้ำไหลแห้งก็ทุ่มมืออยู่นี่ครับนี่ครับ
แห้งอยู่ลูกปลาลง
คุณไหมเริ่มจะท่วมตรงเข้าแล้วครับ
ปลา
พิจารณาซ่อม
ก็คือมีซ่อเสร็จแล้วพอวะ พาไปลุ้นเด้อครับพี่น้อง
ย่างไปย่างไปหาปลาคอดินตามเนาะ คือคักนะสิเนาะครับ
เมื่อวานนี่ก็พ่อมายามผู้เดียวนี่มันแล่นทันแล้ว
แม่นบ่ครับ
ไปคุบเอาอยู่มองนั้นแหละ
โอ้
นั่นตามน้ำนะ
ครับ
ปลาตัวนี้
มาลุ้นกันครับผม หาอยู่หากินครับมือหมานมือบ่
แนวยามชิ้นสุดท้ายมื้อนี้ครับ
ครับผม แต่ว่าเรื่องเบ็ดพ่อน้อยก็สิแก้มือใหม่อยู่ดอกครับ
ยังโมงหนูซุ่มนึงเนี่ยละอยู่นี่
อ๋อ
แต่ว่ามื้อนี้ว่าละฮื้อแล้วล่ะครับ 3 มื้อ 4 มื้อแล้วมีถือจักโตมองถือผัดมีได้ครับทางมันถือ
มองถือผัด
ก็เห็นเซินก็มันละเปิ้น
สิว่าจังได๋เนาะครับเนาะ
ดิ้นมืดมือบ่มื้อนี้ ดิ้นเงี้ยเงี้ยอยู่นั่นนี่แหละ มีแต่น้ำนี่ ถอดต้นน้ำกันเด้อพี่น้อง น้ำไม่จะหลับ มีถือกุ้งเท่าไหร่บ่มีถือปลาก็ได้
ถือบอกหอยหึงดีคักครับ
มาหอยเมื่อวานพ่อยกเอาอยู่เตอร์นี้ได้หลายหน่วยเด้วันนี้ทันได้คำมึงก็
โอ้ ครับผม
นี่เด้ลูกได้อยู่เด้
แม่นบ่ครับ
เออ
เอาพอเอามาวางไว้นี่เลยครับ
ที่เด้หน่วยนึงมันวูอยู่
นี่หน่วยงามอยู่เด้ครับนี่
มันไต่ขึ้นมาแล้วมันขาโต่งเฮามันขึ้นไปไม่ได้เดี๋ยวเอาหอยก่อนเด้อครับพี่น้องคำเบิ่งหอยก่อน
ครับ เอาหอยก่อนครับเพราะว่า เอาไปฝากหลานครับผม
เพราะ เอาตองแล้วมันละไหลคืนลงพุ่นมัดต้องเก็บเอาซะก่อนคันเห็น โอ้โหสองหน่วยอยู่นี่
โอ้งามอยู่เด้ครับ นี่ครับตำจะบอกว่าบักหอยเชอรี่นะครับ หมู่ใหญ่ๆมันก็แซ่บไปอีกแบบอยู่ครับนี่ครับมันก็แซ่บไปอีกแบบแต่ว่า รุ่นประมาณนี้ครับนี่ครับรุ่นประมาณนี้ครับ
เอาหอยซะก่อนเนาะลูกเนาะ
เนี่ยครับ
เห็น
มันยามเราจิ้มนี่เราบ่ต้องปาดเคิ่งครับผมมันสิกินได้ทั้งหน่วยเลยครับมันจะเด้งกรอบสุดยอดครับ
มันขึ้นมาค้างอยู่นี่พอได้อยู่ด้วยนี่ลูก
แต่ว่าต้องทรายเป็นผู้ลวกครับผมทรายจะรู้จังหวะในการลวกครับมันจั่งสิบ่เหนียวบ่นั่นโพด นี่มีบ่ครับ
เสียงเพิ่นก็บัง
ได้บ่พอนะครับ
ไอ้ลุงหมีบ่ ฮะ อันจังว่าน้ำไหลแห้งอยู่เด้ ก็บ่ขาดได้เหรอลุงหมี เป็นไหนได้บ่ลุงหมีมื้อนี้ ว่าไหนเบิ่ง
<laughs>
ไปกันไปยามเพิ่นก็แล้วว่างหันบ่ได้จักตัวใส่เหงียปลาดุก
ยายหมีนี่หมานครับผมมื้อวานมื้อก่อนก็ได้ปลาตองไก่ปลา
ไปเบิ่งไส้น้ำเหล้าเนี่ยลูกว่ามัน
ครับพ่อ
ติดดีบ่โทบ่เดี๋ยวพ่อหาหอยถา
ไปเดี๋ยวต้องพาไปเบิ่งนำยายหมีครับผม เบิ่งไส้นำยายหมี เข้าบ่ครับยายหมีครับ
เอาอยู่ว่าน้ำแห้งปาน
ครับ
นี่ก็กี่ตัว ปลาน้อยเหรอ
ครับ นี่เขาเอิ้นว่าไส้เด้อพี่น้อง <laughs> ลุ้นกันครับผม โอ้ ปลารสปลาเข็ง ปลากระแยง ปลากระแยงหนองเดินครับผม3 ตัว
เสือกน้ำแห้ง
บ่ปานใดเนาะครับเนาะ
น้ำแห้งน้ำแห้ง
โอ้ขนาดแห้งมันบ่ค่อยนั่นปะครับ
บ่น้ำแห้งว่าเขาแต่
ครับ
ขันน้ำมันใส่สั่งน้ำไหลลิดๆ
นี่นะครับมื้อวานนี่มื้อวานมื้อก่อนคือมื้อใดครับนี่มีได้ปลาตองเลยครับ <laughs>
ไกล
ขากดีเนาะครับเนาะ มัน
ว่าเฮ็ดสมได้20ห่อเลย
ปลาดีรีบ่ครับโอ้ย ฮอดจัก
2 โล
สองปลาดีรีบ่ครับ ปลาตะขนาดได้ม่วนมื้อวานโลนึงก็ใหญ่บ่แห้งแล้ว
เตียงมันได้วัน
แม่นครับได้โลนึงครับไอ้ม่วนได้โลนึงครับอยู่ลำยั่งไหมครับ
โอ้ยัง
ปลา2 โลมันบักใหญ่เลยเด้ครับไม่มีครับ
ว้ายบักพี่ล่ะ
โอ้โหก็อยู่ <laughs> คักอีหลีครับ
มันใส่ถุงนั่นสุดพอดีเลย
เฮ็ดสมได้20ห่อว่าติครับ ไปลุ้นนะพ่อน้อยครับผม พ่อน้อยกำลังลุกคุกขุนอยู่พุ่นล่ะครับ นี่มีได้ปลาประมาณ ปลาหน่อยประมาณ 3-4 ตัวครับพ่อ
มันถึงขั้นใดครับมื้อนี้ ละฝนแห้งแล้วมันยังสิถึกลุงหมี ฝนกำลังมาแห้งแล้ว
ต้องขอทางคุณครับผม
ทางนี้ พอกันละพอกันทางนี้ นี่หอยหน่อยนึงเอาในลูก เหลืองหุย
นี่ครับ แซ่บนะพี่น้องของแซ่บ
ได้เผลอบ่เนาะพี่น้องถ้ารุ่นนำเดียวเด้อรุ่นนำกันเด้อครับ คือได้แต่ขี้เหงื่อแต่ละเหลียวเบิ่งขั้นปลาถือมันน่าจะดีนทั่วละ แต่กับพ่อน้อยกับความหวังคือหาได้กุ้งครับ เดี๋ยวลองดีๆครับ
แต่ว่าก็นี่ครับได้บอกหอยไ
มันได้แต่ขี้เหงื่ออีหลีบ่เนาะพี่น้องบ่ตีเบิ่ง
ปสะสมครับผม ไปสะสมไว้
ถ้าได้แต่ขี้เหงื่อก็ละมีที่ซื้อ โอ้กุ้งมีลงเสืออยู่
หอยแห้งเหรอ
บ่มีหยังดอกลุงหมีเอ้ย
บ่คือ
บ่ถือกว่ะ ว่าสิได้ง่ายมองบ่มันคือบ่ลงบ่ถือกว่ะ
ที่วัดนาป่าลงแล้ว
เบิ่งได้ครับ
นี่ดิ เบิ่ง
คันเอามาหอยเชอรี่ได้ยินวะ
อ๋อบอกหอยอยู่ครับผม
อันบักหอยได้จัก10กว่าหน่วย20หน่วยนี่ละลุงมีนเก็บเอาน้ำเหรอวะ
ว่าต้มแซ่บเลย
ต้มก้อยโอ้ยสุดยอด
ต้มก้อยคั่นใส่บักน้ำอีก
แมน
<laughs>
โอ้ยว่ามันสูสีก้อยงัวพอได้นอนลุงหมี กระปูตัวนึงพี่น้อง กระปูผู้ปล่อยซะละตัวแม่มันยังเสียบ ปู ใส่นี่ก็ใส่ได้อยู่แล้วเนาะ
ครับพ่อ
เดี๋ยวพ่อเราพาลงไปเก็บอยู่หน้าเนี่ยเขาอยู่
ครับ มันหลายคักติครับพ่ออยู่นะเนี่ยพ่อครับ
ก็มีถือก็ว่าหลายแต่มันพอได้ไหมลูก
พ่อได้กิน
แม่น
บ่แม่นว่าสิอึดเลย
นี่แม่นว่าถึงกับหลายกับอึดคือพอได้กิน
ครับผม
นี่กับปูครับปล่อยสิครับ ปลาก็เราปล่อยได้ครับนี่มันมีหลายเด้ครับ
จบอยู่หม้องนี้แล้ว ครับ
มีปลาขาวน้อยจากตัวดอกสิเลยล่ะ
ปลามัดก็มี
ปลามัดแน่ปลาขาวน้อยแน่บางอย่างนี่เลยครับ
ครับ ไป
เราปล่อยละบาน
ให้มันไปใหญ่ไปแพร่ไปพัน
มันเป็นหมื่นหมื่นล้านล้านตัวเอ้า
สืบ นั่นต่อไป
ไปตามสบาย
<laughs>
มันถือน้อยไหมครับพี่น้องเลยปล่อยพ่อกระเทือน ครับคลิปนี้กับฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับมื้อนี้พ่อน้อยซอยเดิมกับลูกเขย ออกมายามเบ็ดก็มีได้มายามโต่งได้แต่มาหอยนี่แหละครับ
แต่ว่าได้บักหอยตำดีใจเลยครับพ่อ
เดี๋ยวพ่อยังละพาไปหาตื่มเด้อพอได้ไปฝากพี่น้องครับ
เพราะว่า ครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อครับผม
ขอบคุณครับฝนตกลิ้นเริ่มแห้งเริ่มแห้งขึ้นมาเรื่อยๆแล้วครับ
เริ่มนักไปหน้าแล้วครับ
นี่ครับเริ่มหนักไปหนาแล้วครับ พ่อถือกล้องกันตำจะเข้านะครับ
เราได้ซื้อไว้คือเก่าซะก่อน
หน้ากล้องกันมุน
พอออกมาก็เงี้ยนอย่างละย้ายมอง
ขอบคุณครับผม